ปลาสลิดค่ะทุกคนค่ะปลาสลิดนานะคะอันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เมนูอะไรนะคะ ต้มน้ำโซปลาสลิดค่ะ ไข่เต็มท้องนะคะปลาสลิดนาค่ะ หน้าตาก็จะอย่างนี้นะคะ หอมกระเทียมแล้วก็กระชงกระชายแล้วก็ใส่เป็นหัวหัวแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ต้มนี่นะคะ หอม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 ค่ะ นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มนะคะ ต้มน้ำโซค่ะ ข่าตะไคร้นะคะ หอมกระเทียมกระชายค่ะทุกคน อืม ก็มีข่าตะไคร้หอมกระเทียมกระชายค่ะ ล้างไปแล้วนะคะ ล้างอีกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ล้างให้สะอาด ใส่ลงไปในกะทิเลยนะคะกะทิเดือดแล้วค่ะ เครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ เครื่องปรุงของเราลงหม้อแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ข่าตะไคร้หอมกระเทียมพริกนะคะ กระชาย น้ำปลาร้านะคะ ฉันก็จะใส่หางกะทิค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวหน่อยนึงนะคะทุกคน นี่ปลาร้าปลากระดีค่ะ กำลังเดือดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำปลาร้ามาใส่นะคะ เคี่ยวไปก่อนนะ น้ำปลาร้านะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำปลาร้ามาใส่หม้อนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะกรองน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน อืม นี่นะคะ ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาค่ะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะปลาสลิดนานะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ใส่ปลาลงไปแล้วนะคะทุกคน ครับ ปลาสลิดติชชิ่ง มาแล้วค่ะ ต้มโซปลาสลิดค่ะ ทุกคนได้ที่ฉันก็จะเติมหัวกะทิไปหน่อยค่ะโอเคพอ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 ค่ะพอ จะใส่หัวกะทิไปแล้วนะคะได้แล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็ปลาลิดปลาสลิดนะคะไข่ก็จะเต็มท้องอย่างนี้นะคะทุกคน กับข้าววันนี้นะคะ ต้มน้ำโซปลาสลิดได้แล้วค่ะ นี่นะคะ น้ำหอมๆนัวๆกันเลยค่ะ ปลานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้มน้ำโซนะคะหรือว่าต้มแบบต้มน้ำยาทุกคนแต่ว่าเราไม่ต้องโขกใช่ไหมน้ำยาเราก็จะเอาทุกอย่างไปโขกไปปั่นใช่ไหมอันนี้ก็ต้มแบบนี้เลยค่ะก็ใช้กะทิต้มเหมือนกันนะคะอร่อยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ที่บ้านเรียกต้มน้ำโซนะคะ